ขอโทษนะคะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ จะถามทุกคนเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไล่ไล่ไปนะคะ จะถามว่า เคยแอบชอบใครไหม
เคยค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อคะ เราได้คบไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนไหม
ไม่ทุกคน
แล้วตอนจบเป็นยังไงอะ
ถ้า เคยแอบชอบแล้วได้คบแต่ตอนนี้ยังไม่จบ
โอเคค่ะ น่ากลัวจัง <laughs> โอเค เคยแอบชอบใครไหม
นี่ถามคนนี้ได้ไหมอ่ะ คนไหน ถามคนนี้ได้ไหม
ทุกคนเลยเดี๋ยวเรียงเลย เคยแอบชอบใครเปล่า
เคยค่ะ
แล้ว เราได้คบไหม
เขามีแฟนก่อน
อุ้ยเจ็บอะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ เคยแอบชอบใครไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วเราได้คบไหม
มีได้คบบ้างไม่ได้คบบ้าง แอบชอบค่ะแล้วเขาไปเอาคนอื่นค่ะ จะเอา
โอ้เจ็บ สุดท้ายไปเอาคนอื่นเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
อ๋อ สุดท้ายเป็นไงอะตอนจบเป็นไง
ก็มันก็มีทั้งได้คบแล้วก็ไม่ได้คบแต่ว่าก็เลิกแล้ว
อ๋อ
จะเอาแบบไหน หมายถึงว่า คุยก็มีคุยทำเหมือนแฟนแต่ไม่ใช่แฟน แล้วก็ยังลืมไม่ได้
เจ็บเนาะ <laughs> โอเค
รู้ทุกอย่างแค่ไม่ทำ
โอเคค่ะ นี่ก็คืออีกเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะคะ ขอบ
อะไรนะคะ
เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ฝากติดตามเพจหำหอมเดอะซีรีส์ด้วย <laughs> มันเป็นซีรีส์ที่ใกล้จะคลอดเร็วๆนี้แล้ว ค่ะ นี่คือเราทำสัมภาษณ์ไปเพื่อจะไปโปรโมทเพจ
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คนนี้นะคะ คนสุดท้ายละ เคยแอบชอบใครไหม
เคยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง ได้คบไหม ยังไง
ก็มีแอบชอบ3 ปีแล้วก็ได้คบตอนปีที่3
แล้วตอนจบเป็นไงคะ
ตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ไปเนี่ย
อย่าลืมไปติด